ในอดีตนานมาเมืองมนุษย์และเมืองพญานาคเคยอยู่ร่วมกันในโลกเดียวกันอย่างสงบสุข เมืองพญานาคอยู่ใต้ทะเลลึกและเมืองมนุษย์ตั้งอยู่บนผิวดิน เมืองมนุษย์และเมืองพญานาคมีข้อตกลงกันว่าไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของกันและกัน แม้ว่าจะมีการติดต่อกันเป็นครั้งคราวเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและความรู้ วันหนึ่งมีเจ้าเมืองมนุษย์ผู้หนึ่งที่อยากได้ทรัพย์สมบัติมากมายและมีความทะเยอทะยานที่ไม่รู้จบ เขาตัดสินใจที่จะทำพิธีเพื่อให้ได้ความมั่งคั่งจากพญานาค จึงได้ส่งทูตไปยังเมืองพญานาคเพื่อขอความช่วยเหลือจากพญานาค แต่พญานาคไม่เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือเพราะรู้ว่ามีเจตนาไม่ดี เจ้าเมืองมนุษย์จึงพยายามใช้กลอุบายและหลอกลวงพญานาคให้มาเข้าร่วมพิธีในเมืองมนุษย์ เมื่อลงมาที่เมืองมนุษย์ พญานาครู้ว่าถูกหลอกและเห็นว่ามีการทำพิธีที่ไม่สุจริต จึงได้ทำการสาปแช่งเมืองมนุษย์ด้วยคำสาปว่า หากพวกเจ้าต้องการสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมจากเรา เจ้าจะต้องทนทุกข์และสูญเสียความสงบสุขของเมืองเจ้า คำสาปนั้นทำให้เมืองมนุษย์เจอภัยพิบัติต่างๆ ทั้งน้ำท่วมแผ่นดินไหวและโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่มีทางรักษาได้พวกเขาต้องเผชิญกับความยากจนและความทุกข์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพื่อขออภัยและแก้ไขสถานการณ์ เจ้าเมืองมนุษย์ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความเคารพและความจริงใจ เขาได้ขอความช่วยเหลือจากพญานาคเพื่อทำการบูรณะเมืองและฟื้นฟูความสงบสุข โดยการส่งข้อความถึงพญานาคว่าพวกเขาต้องการความร่วมมือและจะไม่ทำผิดอีก พญานาคเห็นว่ามีการสำนึกผิดและการเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเมืองมนุษย์ จึงได้ยกเลิกคำสาปและให้โอกาสในการฟื้นฟู เมืองมนุษย์ได้เรียนรู้ว่าความโลภและการหลอกลวงจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดี และความเคารพต่อผู้อื่นและสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นสำคัญกว่าความร่ำรวยที่ไม่แท้จริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองมนุษย์และเมืองพญานาคได้มีความสัมพันธ์ที่ดีและเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตในความสงบและเคารพในสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง